สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับสบายดีครับ หกโมง สามสิบสี่นาทีครับ กับบรรยากาศที่หนองหวายออกมาตกปลายามเย็นครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเล่นน้ำ อยู่ ตรง ต้นน้ำนะครับฟันจระเข้ เราก็จะหลีกนักท่องเที่ยวออกมานะครับตามล่าหาเจ้าปลากระสูบครับ แถวๆบริเวณตรงนี้โอ้โหตรงนี้ก็มีน้องๆเล่นน้ำอีก นะเดี๋ยวไปดูครับ ตรงไหนลงได้ตรงไหนลงไม่ได้ค่อยว่ากันฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะครับเราก็เดินข้ามมา หลีกนักท่องเที่ยวออกมาจุดหมายของเราก็คือจะไปตรงร่องกลาง นะครับ ร่องนี้เป็นร่องน้ำของร่องที่หนึ่งนะครับก็จะมีร่องกลางแล้วก็ร่อง ริมฝั่งนู้นนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับวันนี้ ธรรมชาติครับ ตอนเย็นจะมีปลาออกมา กิน ลูกปลาหรือเปล่านะครับจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ไปตามชมกันเลยครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับร่องกลางที่ผมว่านะครับ ร่องที่หนึ่งคนก็จะเล่นน้ำนะครับติด ติดกับซุ้มเลยร่องกลางตรงนี้แล้วก็จะมีร่องริมตรงนู้นนะครับสำหรับที่หนองหวาย เราก็เดินมาถึงร่องกลางแล้วนะฮะ ไปดูเลยครับจะได้ตัวไหม สี่โมงครึ่งครับ จะมีปลากระสูบหรือเปล่า อ่าโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆไม้แรกเลย เนี่ยครับ ปิวมาเลยฮะ ว้าว เนี่ยครับ โอ้ย สวยงามครับ สำหรับแต้มแรกครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ชุบเฮ้ยลงรูพอดีเลย โอ้โอ้ให้ถ่ายไหม <laughs> ไม่ได้ให้ถ่ายครับตัวแรกอ่ะไม่เป็นไร หยิบโทรศัพท์ไม่ทัน ไม้แรกแต้มแรกครับ มาแล้วครับ เหยื่อที่ใช้ก็ หนึ่งจุดเจ็ด กรัมนะครับเพื่อนๆ ไมโครสปูนครับ ปลากัดไม่ระแวงฮะ นะครับเหยื่อไมโครสปูนนะครับสาย พี อี ศูนย์จุดสอง นะครับรอกก็คือจะเป็น ไดว่าเกกะบิจินนะครับส่วนคันก็ คิงคอบบ้าครับ กระสูบจิ๋วแต้มแรกมาแล้วครับ อยู่ข้างบนสาหร่ายเยอะนะครับ เลยต้องออกมาเล่นที่ปลายน้ำ เวลาผมมาตกนักท่องเที่ยวถามว่าอุ้ยน้ำไหลขนาดนี้มีปลาอยู่เหรอก็ครับปลากระสูบ มันก็อยู่กับน้ำไหลอะครับ เขาจะอยู่ตามเนี่ยครับที่ผมบอกว่าหลังหิน หินก็คือตรงนี้ครับ เพื่อนๆดูตรงที่ปลายคันนะครับที่ผมชี้ตรงเนี้ย เขาก็จะซุ่มๆอยู่แถวๆนี้นะครับหลังหินตรงตามจุดเนี่ยครับเขาจะไม่เอาตัวไปว่ายต้านน้ำครับเพราะว่า มันก็เสียพลังงานของเขานะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราเห็นตรงไหนเป็นหลังหิน หรือตรงที่เป็นน้ำเบาอะครับน้ำแรงกับน้ำเบาเราก็ตีไปฮะ ตัวที่เขาหลบอยู่เขาก็จะออกมาโฉบกินของเราได้กินเหยื่อเรานะฮะ เขาก็มาดักกินลูกปลาเนี่ยครับมาแล้วฮะเห็นไหม ตัวที่สองครับผม จะมีไซส์เนี่ยครับสนุกครับ ชุบอ่า สวยครับไซส์เท่านี้เล่นสนุกแล้วก็ปลากัดไม่ระแวงนะครับ กระสูบจิ๋ว นี่ครับเหยื่อ หนึ่งจุดเจ็ด กรัม เห็นไหมครับ ก็อุ้ยเป็นกระสูบขีดนะครับเนี่ย ตัวเล็กๆจิ๋วๆเลยฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆน่ารักนะครับ <laughs> ไป เนี่ยครับตัวเล็กๆเขาก็อยู่ได้น้ำก็ไหลนะครับ เห็นหลังหินตรงไหนเราก็หย่อนไปตรงนั้นเลย อุ้ย ตรงนี้มีสาหร่าย นี่ ตัวนี้ไม่ได้ตัวนะครับแต่ได้สาหร่ายมาแทน ว้าว เอาไปทำอะไรกินได้ไหมครับเนี่ย สาหร่ายวาตาเมะ <laughs> ดึงดึงไม่ดีเนี่ยสาย พี อี ขาดเลยนะฮะ เห็นสลายแล้วก็เก็บขึ้น ไซส์เล็กๆเนี่ยครับตกสนุก การตกปลาสำหรับผมก็ ไม่ใช่ว่าจะต้องได้ไซส์ใหญ่นะครับส่วนไซส์ใหญ่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรฮะ กำไรอ่ะกำไรครับ ตีไล่ขอบไปตรงไหนที่เป็นน้ำเบา สลับกับน้ำแรงครับ กอเราไม่ต้องกอเร็วฮะ กอช้าๆครับ สวน สวนกับ แรงน้ำที่พัดผ่านตัว micro spool ขึ้นมา action ของ spool ก็จะหมุนวิบวับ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 นะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆเล็มไปฮะตามจุด สองแต้มนะครับแป๊บเดียว สลายครับเมื่อกี้ เกียร์ซ้ายใหม่ มา เรียบร้อยอีกครับ นี่ฮะ อุ้ย ติดอะไรครับเนี่ย อุ้ย มีตัวนะฮะ โดนเขาติดหินครับ อุ้ย โอ้ยชุบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นแป๊บนึง อุ้ย โอ้มาแล้วครับ <laughs> ติดสาหร่ายฮะ นี่ครับ เข้าไปเขาอยู่ในซอกสาหร่ายตรงนั้นเลยครับ อ่า สนุกครับมา เล่นปลาเล็กๆนะครับ นี่โอ้ตัวนี้ เหมือนจะโอ้ถ่ายไม่ทันแล้วเหมือนจะเป็นโรคด้วยนะครับ เห็นแผลตามตัวเขา เนี่ยครับเวลาผมมาตกแล้วเห็นแผลตามตัวปลาก็จะ รู้สึกว่าโอ้ย สงสารแล้วฮะ <laughs> แต่ตกหนึ่งไม่สงสารเลยใช่ไหม ครับ ออกไปขอบๆนอกๆบ้างฮะ แป๊บเดียวนะครับได้ปลาตอนนี้สิบหก ห้าศูนย์เห็นไหมฮะ ฟิวจำ ออกมาฟังเสียงน้ำไหลครับเพื่อนๆ เขาบอก หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง แต่ผมว่าธรรมชาตินี่แหละครับ เยียวยาทุกสิ่งครับ คนอะไรมาตกปลาคนเดียวยืนพูดคนเดียว <laughs> เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตำแหน่งการยืนไปยืนฝั่งนู้นบ้างฮะเราก็ยังยังไม่เล็มขอบขอบนี้นะครับเล็งไปเล็งขอบนู้น เนี่ยครับก็มีน้อง น้องเขาก็มาตกปลา ไม่รู้จักกันนะฮะ เห็นไหมครับ เด็กมาตกปลาดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นครับ เยาวชนของชาติทั้งนั้น อยู่กับธรรมชาติดีที่สุดครับผมว่า เอา ป๊อปแอนด์สปูนไม่ใช่นะฮะ <laughs> เกี่ยวกันแล้วครับชุบมา มา ต่อไปจะเป็นสัตว์ใหญ่แล้วนะครับทีนี้ <laughs> เป็นไรเนี่ย เนี่ยครับถ้าไม่ชอบใช้สายหน้าครับ ก็จะเป็นเฉกเช่นผม ปั๊บปั๊บปั๊บตุ้มอุ้ยกัดไม่โดน กัดไม่โดนครับ มีซ้ำไหม โอ้ย เห็นไหมครับเพื่อนๆเมื่อกี้แหม กัดไม่โดนครับโฉบเข้ามาอยู่นะครับ เอาครับโอ้โหแล้วแม่งก็พันด้วย รีบครับรีบครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เอา มาใหม่ครับ นี่ไงครับ อุ้ย อุ้ย ไม่อยู่ครับ ไล่มาไหม ไม่มาครับ โหสองไม้ไม่โดนฮะเพื่อน ขอใหม่ไม้ที่สามดิ ชีด อุ้ย มาใหม่หน่อยเพื่อน นี่ไงเพื่อนเพื่อน โดนแล้วครับอุ้ย ขออยู่ก่อนขออยู่ก่อนครับ ขออยู่ก่อนครับตรงนี้ ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน อย่าเพิ่งไปครับ นี่ไงครับบอกแล้วว่าอาวุธใหญ่มาแล้วฮะ เราก็จะเล่นตั้งแต่ปลาเล็กมาปลาใหญ่ นะ ค่อยๆขึ้นมาครับ กัดอยู่หลายทีครับไม่รู้ตัวเดิมหรือเปล่า ดู action คันครับ นู่นครับ โอ้ย ขอลงไปรับตัวเลยครับ โอ้โห โอ้โห อือหือ วู้ เต็มกราฟครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่อาวุธใหญ่ครับผม อาวุธใหญ่อาวุธหนักครับ ชุบ โอ้โห โหกล้องตัดไปเลยนะฮะ เมื่อกี้กล้องร้อนฮะ กล้องตัดครับแสงสวยเลยฮะเพื่อนๆโอ้โห ไม่รู้ว่าคลิปเมื่อกี้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ไป นะฮะ ไปแล้ว โหกล้องตัดพอดีครับ สวยงามครับ เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆก็ ปล่อยครับตัวเมื่อกี้ทีนี้ตัวกล้องครับแบตหมดแล้วก็ร้อนฮะถ่ายต่อไม่ไหวแล้วครับ วันนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย สิบเจ็ด สิบสองครับมีเวลาเล่นแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับหมาย <laughs> หนองหวายนะครับตอนนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆครับ